ลังฝึกเดินอยู่เหรอไอ้หนู นี่อุตส่าห์จับไอ้ตัวหนึ่งขึ้นมาเลยนะเนี่ยเดี๋ยวไปเอาตัวอันที่สองก่อน เอ้ยเดินได้แล้วเหรอเดินได้แล้วเหรอ มาแล้วตัวที่สอง เฮ้ย มาสามตัวเลยเหรอ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวฝึกเดิน ฝึกเดิน นี่แมวเดินต่อแล้ว คุณจะคนจะหาว่าผมทำได้นะคุณผู้ชมดูอันนี้นี่นี่แมวเดินได้แล้วแมวเดินได้แล้ว ออกกล้องหน่อยลูกออกกล้องหน่อย ออกกล้องหน่อยน้องเออ นับตังเอ๋ยน้องนับตัง ออกกล้องหน่อยลูก น้องยูโรออกกล้องหน่อย นี่ น้องดอลล่าอย่าดิ้นดิลูก อย่าดิ้นดิน้อง โยยูโรก็ดิ้น นับตังคนเล็กก็ดิ้น อันนี้มาดูการกินนมของแม่แมวนะครับผม ถ่ายเล่นๆไม่มีอะไรทำ คุณโชคดีขนาดไหนที่มาดูคลิปนี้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 โอกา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 โอ โอกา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 โอ มาดูลูกแมวฝึกเดินกัน เฮ้ย ลูกแมวฝึกเดิน ลูกแมวฝึกเดินครับผม ถ้าเกิดใครแชร์คลิปนี้ครบห้าคน ผมจะทำสิ่งยิ่งใหญ่ก็คือ ใช้ชีวิต ยี่สิบสี่ ชั่วโมง โอเค โอเค ทำจริงหรือเปล่า ใช้ชีวิต ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไอ้น้อง ว่าแต่เมมกูมันจะพอหรือเปล่าแค่นั้นแหละ นี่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  นี่ลูกแมวสามตัว นี่ นี่ดอลล่า ไม่ลองแล้วเหรอไอ้หนูอ่ะ เอาไปไม่ไปเกรงใจเกรงใจ อ่ะ นับตังค์ไปเลย ยูโรเอาไปเลย โอ้ย ช่วงนี้ก็ดีนะนี่ ลูกแมวฝึกเดิน เมมกูมันจะพอไหมล่ะตอนเนี้ย แค่นี้ก็ขอตัวลาไปก่อน บาย